สามเดือนสี่เดือนนะครับ ตลาดนัดหรือถนนคนเดินของเมืองเก่าปราณบุรีแห่งนี้ก็ ต้องปิด เหมือนกับทุกๆที่ของ ในประเทศไทยนะครับที่ต้องปิดตัวลงเพราะว่า โดยสาเหตุที่ป้องกัน กลัวจะติดเชื้อกันนะครับก็เลยต้องปิด แม้แต่ในขณะที่เปิดอยู่ขณะนี้ก็ยังต้องต้องใส่แมสอยู่นะครับป้องกันนะครับ เว้นระยะห่างแต่ช่วงนี้อาจจะมีห่างมั่งไม่ห่างมั่งนะครับแต่ก็ถือว่าป้องกันได้ดีนะครับ ทุกท่านก็ใส่แมสนะครับ ครับมี ผลไม้ นะครับมีผลไม้มีโอ้โหผู้คนมากมายมากเลยนะครับนี่ผม ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับนี่พวกกันนะครับนี่พวกกันก็ค้าขายของมือสองก็โอเคครับ ค้าขายของมือสอง อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็น กระเป๋า ราคาถูกขนม ครับ เดินไปอีกสักพักหนึ่งครับก็จะ นี่ครับมีมีมีของกินมากมายนะครับ ของกินของกินส่วนมากจะเน้นเป็นของของกินนะครับเป็น ขนมเป็น ผลไม้นะครับจะเน้นเป็นของพวกนี้มากกว่านะครับซึ่ง พ่อค้าแม่ขายก็อาจจะขายง่ายขายคล่องนะครับราคาอาจจะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ซึ่งก็ขายถูกให้สมกับที่ว่าถนนคนเดินนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมี นักร้อง นะครับนักร้องมืออาชีพที่มาร้องเพลงเพื่อ นำเงินบริจาค ที่ประชาชน หรือพ่อแม่พี่น้องที่เดินไปมา ได้ บริจาคให้ เพื่อนำเงินส่วนนี้ไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อน ในส่วนของได้รับผลกระทบจากพิษโควิดนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นนักร้องนักร้องเดี่ยวนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะครับแต่ว่าก็ถือว่า มาช่วยเหลือสังคมนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศแต่ไม่ได้เก็บเสียงเพลงนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเสียงเพลงลงไปเดี๋ยวจะเจอลิขสิทธิ์อีกนะครับก็เลย ขออนุญาตเป็นเสียงบรรยายของ ผู้ถ่ายทำแทนนะครับอาจจะไม่เพราะเหมือนเสียงนักร้องนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาเดินต่อนะครับ นี่ก็น้องๆที่รู้จักกันนะครับขาย พวกของใช้ในครัวเรือนนะครับ กันเลย อืมเสื้อผ้ากางเกงนะครับ ขนม มากมายมากมายแล้วผู้คนก็มากมายจริงๆครับถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จในการจัดเพราะว่าแฟนคลับของถนนคนเดิน ตลาดเมืองเก่าปราณบุรีนั้น ก็ยัง หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิม นี่ผมเดินจาก ต้นทางนะครับไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆเพื่อจะ ให้รู้ว่า ผู้คนที่ไม่ได้เดินนานแล้วเนี่ยอาจจะ อยากจะเดินมั่งก็เลยมาสำรวจดูครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องจริงว่า สามเดือนสี่เดือนแล้วไม่ได้เดินตลาดถนนคนเดิน ก็ทุกคนก็อยากจะมาเดินนะครับเพื่อ เพื่อผ่อนคลายเพื่อ ช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆเป็นเสื้อผ้ามือสองเป็นขนม ขบเคี้ยวเป็นของเล่นเด็กๆเสื้อผ้ามือสองขนมของเล่นเด็กๆแล้วก็ ของใช้ในครัวเรือน ส่วนมากจะเน้นเป็นเป็นมือสองมากกว่านะครับส่วนมากจะเป็นมือสองมากกว่า มือหนึ่งก็อาจจะมีแต่ว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ของใช้ทุกอย่างส่วนมากจะเน้นเป็นมือสอง ก็ถือว่าเป็นของที่อาจจะ เหลือใช้นะครับเหลือใช้จากอันนี้ก็เป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ที่เกษียณจาก ราชการแล้วนะครับอาจารย์เป็นทหารนะครับรู้จักท่านนะครับท่านก็มา ขายขนมกับลูกสาวนะครับอันนี้ก็ถือว่า โอเคครับ หลังจาก วัยเกษียณของชีวิตรับราชการมาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ดีแล้วครับขอสนับสนุนครับ อ่ะ มาเรื่อยๆครับอืม ทุกคนใส่แมสหมดนะครับใส่แมสหมดเลยเห็นไหมครับ มีทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่ครับ จะเป็นคนในพื้นที่มากกว่า คนในเขตของอำเภอปราณบุรีนี่แหละครับ อ่ามาถึงตรงนี้ก็เป็น ของใช้ มือสองเหมือนกันเป็นผ้าเช็ดตัว พระพวกกันขายอยู่นะครับของจาก โรงแรมนะครับที่ประมูลมาจากโรงแรมที่เขาอาจจะ ยังไม่ถึงก็ต้องทิ้งนะครับยังดีๆอยู่แต่ว่ามันมันอาจจะเก่านิดนึงสีอาจจะ ซีดๆไปก็เลยประมูลมานะครับมาขายเป็นมือสองถูกๆครับ พระพวกกันขายอยู่ที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับเก่า ตลาดปราณบุรีนะครับ เยอะครับเยอะเยอะของมือสองเยอะมากเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี อะไรอะ ต้นไม้ก็มีนะครับเป็นพวกไม้ประดับ ไม้ประดับก็มีแล้ว เอ่อ เป็นพวก โทรศัพท์ เคสโทรศัพท์นะครับเป็นเคสโทรศัพท์เป็น อะไรอะครับ อืมแต่ผมเดินมานี่เห็นแต่เสื้อผ้ามือสองนะ เสื้อผ้ามือสองนี่เยอะมากเลยครับผมถือว่าเยอะมากเลย คิดว่าน่าจะ ขายดีนะ ที่ว่าขายดีอ่ะก็เลยผู้คนก็อาจจะ ชอบตรงนี้แหละ ชอบตรงที่ว่าหนึ่ง ราคาถูก สอง อาจจะสวยในในแนวของมือสองนะครับอาจจะสวยในแนวของมือสองแบบฉบับมือสองนะครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับผมเดินมามองเห็นแต่เสื้อผ้ามือสองเยอะมาก ครับเพื่อนๆครับเยอะมากเลยจริงๆนะครับ วันนี้ก็พาน้องเฟสมาซื้อ กางเกงมือสองเหมือนกันนะครับสี่ตัวร้อยก็ถือว่าถูกมากกางเกงเด็กๆนะครับวัยเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปสี่ตัวหนึ่งร้อยบาท ก็ถือว่าโอเคครับเสื้อผ้าก็ยังใช้ได้อีกหลายปีครับสำหรับของ เด็กๆนะครับหรือว่าของคนโตก็มือสองก็มากมายครับ มากมายเลย เลยมาอีกตรงนี้ก็เป็น ร้านโปรดปรานนะครับร้านโปรดปรานเป็นร้านอาหารเก่าแก่ของตลาดเมืองเก่าปราณบุรีนะครับแล้วก็เลยมาอีกก็จะเป็น เสื้อผ้าจริงๆเสื้อผ้าเยอะมากเสื้อผ้ามือสองนะครับอาหาร นะครับ อาหารอีกแล้ว โอ้โหนี่เสื้อผ้ามือสองยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหาร นะครับ เป็นของหวานเป็นอาหารเป็น นี่ครับซ้ายมือนี้เป็นไม้ประดับนะครับไม้ตกแต่งบ้านนะครับใครชอบไม้ก็ ไม้ประดับก็ ซื้อหากันไป ตรงนี้ก็เสื้อผ้ามือสองก็ว่ากันไป แต่เยอะมากเยอะมาก ตามที่เดินนะครับตามที่ผมเดิน วันนี้เดินมากับน้องพระโพกันนี่แหละครับเดินคู่กันมา เดิน น้องเขาบอกว่าไม่ได้เดินมาตั้งหลายปีแล้วทั้งทั้งที่อยู่ตรงนี้เองนะครับอยู่ บ้านอยู่ ติดกับถนนคนเดินนะครับแต่ว่าไม่เคยได้เดินเลยเพราะว่าเวลามีแต่งานนะครับทำงานเพื่อครอบครัว ซึ่งวันนี้ก็ ว่างเว้นก็เลยมา ชวนกันเดินนะครับ เป็นเพื่อนเดิน มาถึงตรงนี้ ก็จะมีนักร้อง เปิดหมวกนะครับ นะครับเป็น นี่ก็เป็นมืออาชีพนะครับร้องเปิดหมวกเหมือนกันนะครับ ก็ก็ถือว่า เป็นอาชีพที่สุจริตครับ ไม่ว่าท่านจะ ร้องเพลง เปิดหมวก เพื่อ เสนอผลงานของท่านที่ร้องไปแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนที่เดินไปมาก็ ร่วมด้วยช่วยกันอาจจะ มอบ คนละเล็กละน้อยนะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทหรืออาจจะเป็นแบงค์พันเก่าๆก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นน้ำใจอันล้นเหลือของ เพื่อนๆหรือ พี่ๆน้องๆที่เดินผ่านไปมานะครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องประดับเป็น เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าแบกระดินก็มีนะครับเสื้อผ้าแบกระดินก็มีนี่เป็นตุ๊กตาหมวก เสื้อผ้ามือสองอีกแล้วนะครับมากมายนะครับ มากมายจริงๆ อันนี้เป็นไม้กวาดนะครับเป็นไม้กวาดเป็น ในตรงส่วนนี้อ่ะพับพวกกันนี่แหละครับเดี๋ยวพับพวกกัน อ่าในตรงส่วนนี้ก็เป็น ขวามือผมนะครับเป็นไม้ประดับไม้ตกแต่งบ้านนะครับอาจจะเป็นไม้สวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับใครชอบแบบไหนก็ซื้อหากันไปนะครับ ไฟวับวับแวบแวบพวกไฟประดับของอาจจะเป็นไฟ รถยนต์ตกแต่งรถยนต์หรืออะไรนี่ครับ ครับ ว่ากันไปนะครับ สินค้า มีทั้งมือหนึ่งและ มือสองนะครับ นี่ครับนี่อันนี้เคสโทรศัพท์อืมจำหน่ายราคาถูกครับห้าสิบบาทเองนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ มีมีมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับฝั่งขวามือเป็นอาหารฝั่งซ้ายมือเป็น เสื้อผ้ามือสอง โอ้นี่ผมเดิน เกือบจะสุดแล้วนะครับเนี่ย ถือว่า โอ้โห เสื้อผ้ามือสองเยอะมากเยอะมากครับเยอะมาก เยอะมากจริงๆอืม ฝั่งนี้เป็นอาหารนะครับ เป็นพวก เครื่องดื่มเป็นน้ำดื่มนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองอีกแล้วนะครับ อ้าวนี่ลูกสาวของพระพวกกันนะครับ มาขายของ น้องใบเฟิร์น น้องใบเฟิร์นนะครับ น้อง ครับ ก็ถือว่า พระพวกกันนะครับ ถือว่าพระพวกกัน เออเอาเอาเอา ขายเสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งและมือสองว่ากันไปนะครับ ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยเสื้อผ้าอีกแล้วครับอืมอ้าวนี่นี่นี่พ่อของเขานะครับ <laughs> วันนี้ เดินไม่ไม่ไม่ได้เดินมานานละอ่ะโอเคกลับละไม่ไหวละหมดแล้วครับหมดละก็ต้องทีนี้ ลองกลับไปอีกรอบนึงครับเดินกลับไปอีกรอบนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับ จำนวน ประชากรผู้คนที่เดินเที่ยวจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของ ถนนคนเดินวันนี้ก็ยังถือว่า ผมถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับแม้จะกลับมาเปิดอีกครั้งก็ แฟนคลับก็ยังถือว่ามากมายอยู่นะครับใช้ได้ครับใช้ได้นะครับ ยังยังถือว่าโอเคอยู่ อย่างนี้ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้ามีกำลังใจที่จะ กลับมา นำสินค้าของตัวเองมาค้าขายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวผู้บรรยายเองนั้นก็ขาย มะพร้าวอ่อนอยู่นะครับ ผมก็หยุดไปสามเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าอีกไม่กี่วันนี้คงต้องขายแล้วล่ะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วนะครับ นอนน้ำหนักขึ้นมาหลายเดือนแล้วนะครับ จะไปไหนก็กลัว ไอ้โควิดที่ว่าเนี่ยนะครับโรคโควิดนี่แหละ ครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นพรรคพวกกันเหมือนกันนะครับ อืมนี่ก็เป็นพรรคพวกกันเหมือนกัน รู้ว่าใครเป็นใครนะครับปิดแมสไว้ก็จำไม่ค่อยได้ อ่ะว่ากันไป นะครับ อืม เสื้อผ้ามือสอง เยอะมากเยอะจริงๆครับ แต่สิ่งที่ ประสบผลสำเร็จก็คือ มี ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เป็นจำนวนมาก ถ้าทุกเสาร์มี แฟนคลับหรือว่า พ่อค้าเห็นคนเดินมากๆอย่างนี้แล้วมีการจับจ่ายใช้สอยมาช้อปปิ้งกันมากมายอย่างนี้ถือว่า ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็ ทำให้พ่อค้าแม่ค้านี่มีกำลังใจนะครับที่จะนำสินค้ามาขายกันต่อไปนะครับ ถือว่าดีครับดีมากเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับถือว่าดีมากเลย อันนี้ ขากลับเดินผมกำลังเดินกลับนะครับเพราะว่าเดิน สุด จากต้นทางถึงปลายทางนี้ก็ย้อนกลับมาที่ ที่เดิมนะครับแต่ก็ยัง ผู้คนก็ยังมากมายนี่ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆเองครับ ห้าโมงกว่ายังไม่หกโมงนะครับห้าโมงกว่า เยอะมากเลยนะครับ นี่ถ้าประมาณทุ่มสองทุ่มก็คนน่าจะ ผมว่าน่าจะไม่ได้เดินแล้วล่ะน่าจะค่อยๆกระเถิบกระเถิบเอาแล้วล่ะครับคนต้องเยอะมากเลยนะครับ ต้องเยอะมากเลย บอกเขาเขาฝากบอกว่า เนี่ยผม ยังไม่ได้ตังค์ห้าพันเลยทำไงดี ได้มาแล้วหมื่นหนึ่งเหลืออีกห้าพันเนี่ยต้องไปขอที่ใครครับ บอกอ่ะเออ ก็ ก็ลองดูนะครับ อาจจะขอที่ <laughs> อาจจะอาจจะขอที่เดิมนั่นแหละครับได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับเออ นะครับพระพวกกันพระพวกกันอันนู้นก็พระพวกกันนะครับที่นั่งอยู่ตรงนู้น นะครับ อ่านั่งกรึบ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 แต่เว้นระยะห่างอยู่นะครับอ่ายังกรึบกรึบอยู่เว้นระยะห่างกันไป อืม สุดยอดสุดยอดครับอาชีพที่สุจริตอีกอาชีพหนึ่งคือ มาร้องเพลงมาขับกล่อมให้กับ แฟนๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เดินมา ช้อปปิ้งใน ถนนตลาดถนนคนเดิน บ้านเมืองเก่าปราณบุรีแห่งนี้นะครับซึ่งก็สร้างความบันเทิง เริงรมย์บันเทิงใจให้กับผู้ที่เดินสัญจรไปมามา ช้อปปิ้งนะครับถือก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ อ่าโอเคครับทำอะไรก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ทำนะครับ อ่ะมาตรงนี้เดินมาตรงนี้มา เสื้อผ้ามือสอง ครับ ไม้ประดับ ไม้ประดับเล็กๆนะครับ สินค้า ที่เป็น สินค้า ตลาดถนนคนเดินอาจจะไม่ใช่แบรนด์เนมนะครับ อาจจะไม่ใช่แบรนด์เนมอาจจะเป็นสินค้าที่ ใช้ใน บ้านๆนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เห็นมีของแบรนด์เนมเลยคงคงจะไม่มีนะครับ นะครับถนนคนเดินแถว บ้านเราเนี่ยคงจะไม่มีแบรนด์เนมนะครับเพราะว่าถ้าแบรนด์เนมก็คงไม่มีใครซื้อแล้วครับเพราะราคามัน สูงนะครับ นี่ก็ เอาราคาปกติทั่วๆไป คือสินค้ามือสองเป็นส่วนมากนะครับสินค้ามือสองไม่ว่าจะเป็นของเด็กเล็ก ตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่สามขวบเจ็ดขวบสิบขวบ นะครับอันนี้ครับ อดีตผู้สื่อข่าวนะครับ อดีตเป็นผู้ประกาศข่าวของ สถานีแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ โดนพิษโควิดเล่นงาน <laughs> ก็มาขายเสื้อผ้านะครับประพวกกันนะครับ ก็ถือว่า อ่ะ มีความตั้งใจสูงนะครับอ่ะก็ขอให้ขายดีนะ ขอให้ขายดีครับขอให้ประสบผลสำเร็จในการค้าขายนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ทุกคน ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนานะครับ ไม่นอนตื่นสาย ไม่อายทำกิน ผมถือว่า ทุกคน ประสบผลสำเร็จ ในการดำรงชีวิตที่จะ ต่อสู้ในวันข้างหน้านะครับ แม้แต่ <laughs> ผู้ถ่ายทำเองก็โดนพิษโควิดเล่นงานเหมือนกันนะครับค้าขายอยู่ต้องหยุดสามเดือนแล้วครับสามเดือนสี่เดือน กลับมาพักอีก พอกลับมาพักตรงนี้พักยาวเลยสามเดือนเลย เลยไม่ได้ไปขายอีก ขับรถผ่านไปตรงที่ขายมีคนมาขายแทนละ เขาก็ขายได้อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ยินดีด้วยครับค้าขายเราไม่ว่ากันครับใคร ประเทศไทยเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งครับใครอยากจะขายอะไรก็ขายได้นะครับ ไม่มีใครห้าม แต่ต้องเป็น ของที่สุจริตนะครับเป็นสินค้าที่ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ไม่หลอกลวงผู้บริโภคนะครับ การค้าขาย ซึ่งก็มีทุกรูปแบบนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้บริโภคจะเลือกทานแบบไหนจะ ชอบแบบไหนยังไงเท่านั้นเองนะครับส่งส่วนนี้ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็ เครื่องประดับ ของ อ่ะมาถึง เสื้อผ้ามือสอง อืม แล้วสินค้าที่ประมูลจากโรงแรมนะครับ เป็นพวกผ้าเช็ดตัว ผ้าห่ม นะครับ ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆผืนใหญ่ๆมีหมดนะครับ พรมเช็ดเท้าอะไรพวกนี้มีหมดนะครับนี่ก็พวกกันขายอยู่ก็โอเคนะครับ อันนี้มาถึงตรงนี้ อืมก็เป็น เสื้อผ้าอีกนะครับ ตรงขวามือผมจะเป็นร้านโปรดปรานนะครับ ร้านเก่าแก่ของตลาดเก่า เมืองปราณบุรีที่มีคน ลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอเมื่อก่อนนะครับแต่ตรงนี้ ตลาดถูกย้ายมาที่ตลาดใหม่ที่ตลาดปราณบุรีตรงสี่แยกนะครับ ผู้คนก็ไม่เข้ามาแล้วก็เลยกลายเป็น ถึงได้เรียกว่าตลาดเมืองเก่าปราณบุรีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยรุ่งเรืองมากครับเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับที่อำเภอปราณบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเสาหลักเมืองนะครับเสาหลักเมืองอยู่ตรง ที่ บ้านเมืองเก่า ตลาดปราณบุรีแห่งนี้นะครับ นะครับโอ้ผู้คนมากมายเลยดูสิครับเพื่อนๆครับผู้คนมากมายเลยครับ เยอะมากเยอะมากครับนี่ขากลับนี่เยอะกว่าตอนขาไปนะครับเยอะมากจริงเลย เดินไปสักพักหนึ่งนี่นี่เสื้อผ้าเด็กครับเสื้อผ้าเด็กสวยงาม เดินไปสักพักไม่ไหวหิวครับ เดี๋ยวจะลองไปแวะไปที่ ตรงซุ้มอาหารตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีซุ้มอาหารอีกต่างหากนะครับตรงใต้ต้นจามจุรีนะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหน้าสถานี รถไฟ หน้าสถานีรถไฟของตลาด เมืองเก่าปราณบุรีนะครับ นะครับตรงนี้ โอ้ยังยังถือว่าเยอะยังถือว่าเยอะนะครับผู้คนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงที่นักร้องกิตติมศักดิ์ท่านนี้มาร้องเพลงเพื่อ ขอรับเงินบริจาคเพื่อไปช่วย ผู้คนที่ ถูกพิษโควิดเล่นงานนะครับอันนี้ก็ถือว่า อ้าว มาถึงสวนอาหารแล้วนะครับ มาถึงสวนอาหารแล้วตั้งใจจะไป จะไปกินก๋วยจั๊บนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ พ่อค้าแม่ขายในส่วนของสวนอาหารรู้สึกว่ายังมาไม่เต็มนะครับก็ยังมาไม่เต็มเท่าไหร่นะครับยังถือว่ามายังยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะด้วยเหตุผลบางท่านอาจจะยังไม่พร้อมนะครับอาจจะยังไม่พร้อมก็เลยยัง ไม่มานะครับสำหรับส่วนคนที่พร้อมก็ มาจำหน่ายให้กับ ผู้ที่มา เดิน ถนนคนเดินในวันนี้นะครับอ่ะเจอแล้วครับเจอแล้วอยู่ซ้ายมือนี่ครับ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บครับ อ่าก๋วยจั๊บนะครับ เดี๋ยวคงต้อง ขออนุญาต เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมพักไว้แค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าหิวมากเลยนะครับขออนุญาต ทานก๋วยจั๊บก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ทานหรือเปล่านะครับอ่านี่นะครับนะครับ <laughs> พวกกันนะครับอ่านี่นี่นี่คือผู้บรรยายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ